จะอ่าเอาสีน้ำเงินหรือสีเขียว สีน้ำเงินหรือสีเขียว อ่า ลูกค้ารับสีเขียวนะคะ อ่าอันนี้ลูกค้ามาจาก บ้านไหนคะ
ที่สิง
อ๋อ มาจากภูสิงห์
อันนี้มาหาหมอ
ลูกค้ามา ลูกค้ามาจากอำเภอภูสิงห์นะคะ รับพ่วงข้างของเรา ที่จริงแล้วขายใน ลาซาด้า ด้วย
อ๋อ
ค่ะ
ไอ้ปอยมึงไอ้
<laughs>